สวัสดีครับวันนี้เราจะมาคุยเรื่องบทที่1นะครับคือรูปและเสียงในภาษาไทยเนาะเรื่องนี้เราออกข้อสอบไม่เยอะครับออกเฉพาะข้อสอบโอเน็ตต้องบอกว่าเรื่องนี้ออกแต่เฉพาะข้อสอบโอเน็ต แนะนำตัวก่อนนะครับครูชื่อครูพี่ตั้งนะครับรายละเอียดอยู่ตรงนี้ตามนี้เลยนะครับ มาเริ่มเลยแล้วกันนะฮะว่า เราจะเจอแนวโจทย์อะไรบ้าง ในเรื่องนี้ จริงๆแล้วเรื่องนี้ออกอะไรบ้างดีกว่าเรื่องนี้ข้อสอบ ออกครอบคลุมเลยนะครับคือออกทั้งพยัญชนะสระแล้วก็วรรณยุกต์เนาะ เอาละอย่างแรกเลยหนึ่งนะครับแนวโจทย์ที่ออกครับมันจะออกเรื่องของสระ สระนี้เนี่ยข้อสอบจะออก ไม่เกิน2ข้อ ไม่เกิน2ข้อบางปีอาจจะออกข้อเดียวหรือบางปีอาจจะไม่ออกเลยนะครับ ซึ่งสระเนี่ยมันมีอยู่2อย่างใช่ไหม โจทย์จะถามโจทย์สิ่งที่โจทย์ถามคือโจทย์จะถามสระ สระประสมนะครับ ให้รู้ไว้ก่อนว่าสระมี2อย่าง1สระเดี่ยว ซึ่งสระเดี่ยวเนี่ย ไม่ต้องจำ ไม่ต้องจำ เรามาจำตรงนี้ดีกว่าครับสระประสม นี่ที่ควรจำคือตรงนี้ครับสระประสมครับ เพราะว่านี่แหละครับเวลาข้อสอบถามเขาจะถามตรงนี้ครับเขาจะถามว่าข้อใดมีแต่สระประสมหรือข้อใดไม่มีสระประสมอะไรเงี้ยประมาณนั้น ให้รู้ว่าสระประสม มีอยู่3ตัวนะครับก็คือสระเอีย สระเอือ แล้วก็สระอัว ถ้าออกเสียงสั้นจะเป็นสระเอีย ถ้าออกเสียงยาวจะเป็นสระเอียถูกไหม มันมี3ตัวครับ เสียงยาวออกเอีย เอืออัวเสียงสั้นออกเอียเอืออัว โจทย์ถามเรื่องนี้1ข้อ2นะครับ ออกอะไรอีก2พยัญชนะ พยัญชนะนี้นะครับมันก็มีอยู่2แบบนะครับ ก็คือพยัญชนะต้น ซึ่งแบ่งเป็น ควบกล้ำ กับ ไม่ควบกล้ำ พยัญชนะต้นควบกล้ำอันนี้เราไม่ซีเรียสเรารู้แล้วว่าไหนควบกล้ำไม่ควบกล้ำแต่ข้อสอบมันจะออกตรงนี้ครับเวลาข้อสอบโอเน็ตถามจะถามตรงนี้ไม่ควบกล้ำเนี่ย มีอะไรบ้าง มีพยัญชนะต้นเดี่ยว พยัญชนะต้นเดียว มี อักษรนำ แล้วก็มีควบไม่แท้ครับ แต่ข้อสอบโอเน็ตจะถามตรงนี้ครับทุกปีปีละหนึ่งข้อถามอักษรนำเพราะฉะนั้นอยากจะให้จำตรงนี้ว่าอักษรนำเนี่ยมันมีทั้ง อนำและ หอนำหลายคนอาจจะลืม เพราะนั้นอักษรนำเรานับทั้งคู่นะครับนับทั้งคู่เลย ต่อไปครับ พยัญชนะท้าย พยัญชนะท้ายตัวนี้ก็คือตัวสะกดนั่นเอง เวลาโจทย์ถามครับโจทย์จะถามตัวสะกดตรงตัวหรือไม่ตรงตัวแค่นั้นแหละซึ่งตัวสะกดเราก็มีอยู่2กลุ่มถูกไหมครับคือ กลุ่มนมยวง ก็คือกลุ่มนมยวง แล้วก็คือกลุ่มกบฏ มีอยู่2กลุ่ม เนาะ มีอยู่2กลุ่มครับ จะถามแค่นี้3วรรณยุกต์ วรรณยุกต์นี้ โจทย์มักจะถาม โจทย์มักจะถามรูป และเสียง1ข้อ อันนี้จะเป็นข้อเก็บแต้มที่ไม่ควรจะพลาดนะครับแล้วอันที่4ครับ โจทย์จะออกเรื่องพยางค์ พยางค์เนี้ยโจทย์ออกอยู่2อย่างคือออกพยางค์คำเป็นกับพยางค์คำตาย ทบทวนกันหน่อยพยางค์คำเป็นคืออะไรนะพยางค์ที่สะกดด้วยพยางค์ที่สะกดด้วยแก๊ง นมยวงใช่ไหมครับ ถ้าไม่มีตัวสะกด พยางค์คำเป็นจะเป็นสระเสียง สระเสียงยาว แต่อย่าลืมนะต้องดูตัวสะกดก่อนนะครับ พยางค์คำเป็นพยางค์คำตายเนี่ยเราจะเน้นที่ตัวสะกดก่อนเนาะพยางค์คำเป็นเนี่ยเราใช้สัญลักษณ์ตัว N แล้วกัน พยางค์คำตายเนี่ยใช้สัญลักษณ์ตัว S ครับจะได้ง่ายๆพยางค์คำตายครับก็คือสะกดด้วยแก๊งกะบท แล้วก็ถ้าไม่มีตัวสะกดจะเป็นสระเสียงสั้น แค่นี้ ให้เวลาจดหนึ่งสักครู่นะครับจังหวะนี้ถ้าเกิด เด็กๆนะฮะควรจะพอสไว้แล้วก็จดเนาะ แล้วเรามาดูโจทย์เลยครับแนวโจทย์ออกอะไรบ้างมา ดูกันเลย เห็นไหมครับถ้าเป็นเรื่องของวรรณยุกต์แนวโจทย์จะถามว่าเสียงวรรณยุกต์อะไรซึ่งถ้าตรงนี้เราจะต้องใช้วิธีการคือผันทุกพยางค์ครับ ถ้าเขาถามเสียงวรรณยุกต์เราจะต้อง ผัน ทีละพยางค์ ผันเลย ถึง ถึง ถึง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 เสียง จัตวา ไม่ ไม่ไม่ไม่เสียง โทนะครับ เห็นไหมคำว่าไม่เนี่ยรูปกับเสียงไม่ตรงกันมันเป็นรูปไม้เอกถูกไหมครับแต่เวลาเราผันปุ๊บมันเป็นเสียงไม้โท ได้ ได้ได้ได้เสียงโท เก่งเก่งเก่งเสียงเอก ผ้า ผ้า เสียงสามัญ สา ซาสาซาซาสาเสียงจัตวา อังเสียงสามัญกริดกริดกริดเสียงเอก อะ อะอะเสียงเอก ไรเสียงสามัญมาก มากมากมากเสียงโท ไม้เสียงสามัญ แต่ แต่แต่เสียงเอกครับขอ คอขอข้อคอขอเสียงจัตวา แค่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 เสียงโท อ่าน อ่านอ่านเสียงเอก ยางยางยางเสียงเอก สม่ำเสมอสะสะเสียงเอกมัมมัมเสียงเอกสะสะเสียงเอกเมอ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  จัตวา กอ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  เสียงโทจะจะเสียงเอกซึมเสียงสามัญซับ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 ซึมซับซับเสียงตรี ไปเสียงสามัญเองเสียงสามัญทีนี้เราก็มานับครับ จัตวา มีกี่ตัว 1 2 3 4มี4ตัว เสียงตรี มีตัวเดียว เสียงโท ไหนดูซิเสียงโท1 2 3 4 5มี5เนาะ เสียงโทมี5เสียงเอกครับโอ้เสียงเอกนี่มีเยอะนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10เสียงเอกมีอยู่10เสียงสามัญมีอยู่1 2 3 4 5 6 7สามัญมี7เพราะฉะนั้นเสียงวรรณยุกต์ใดเยอะที่สุดเราก็ตอบไปเลยครับก็คือเสียงวรรณยุกต์เอก แค่นี้ อันนี้เป็นข้อเก็บแต้ม1ข้อ อันนี้ครับแนวที่1ครับแนวที่2ครับ เขาจะถามว่า คำที่มีรูปวรรณยุกต์ ในข้อใด ดูตรงนี้นะครับเด็กๆเขาถามว่าคำที่มีรูปวรรณยุกต์ แปลว่าถ้าคำไหนไม่มีรูปวรรณยุกต์เราก็จะไม่นับ ถูกไหม ในข้อใดครับใช้รูปกับเสียงตรงกันทุกคำ เราก็มาดูเฉพาะคำที่มีรูปวรรณยุกต์อย่างเช่นข้อ1ครับคำที่มีรูปวรรณยุกต์คือคำว่า ดัง คำว่านั้นคำว่าแผ่ อ้าวผันก่อน ดัง ดังดังเสียง เอกเสียงเอกไม่เอก ตรง นั่นนั่นนั่นนั้น เสียงตรีไม้โทตรงไหมครับไม่ตรง ก็ตัดทิ้ง อ่ะดูข้อ2ปิน ปินปินเสียงเอกไม่เอกอ่ะตรง ไพร่ไพรไพรไพร่เสียงเอกไม่โทไม่ตรง เสียงโทไม่เอกไม่ตรงนะครับ ขึ้น ขึ้นขึ้นขึ้นเสียงโทไม่โทตรงน้อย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 เสียงตรีไม่โทไม่ตรงตัดทิ้งเพราะโจทย์เขาถามว่าอะไรครับถามว่าทุกคำ นี่คือแนวโจทย์นะ ข้อ4ครับ ต่างต่างเสียงเอกไม่เอก อ่อนอ่อนเสียงเอกไม่เอก กล่าวกล่าวกล่าวเสียงโทไม้โทเอ้าตรงหมดทุกคำเลยนี่ดูข้อ5สิพร้อม พร้อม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 เสียงตรีไม้โท ไม่ตรงเพราะนั้นตอบข้อ4อันนี้คือแนวโจทย์วรรณยุกต์จะออกแนวนี้ครับ ออกอยู่2แบบ แต่ส่วนใหญ่แล้วข้อสอบโอเน็ตเนี่ยจะออกในแบบข้อ2เยอะ เยอะมาก ทีนี้มาดูข้อ3ครับ มาตราตัวสะกดอันนี้ถามแบบแจกแต้มเลยนะ มาตราตัวสะกดตรงมาตราทุกคำคำว่าตรงตามมาตราแปลว่า มันสะกดด้วย กะบท กับนมยวง ตัวสะกดนอกเหนือจากนี้ถือว่าไม่ตรงมาตรา อ่ะข้อไหน ง่ายๆ ข้อหนึ่งเจอคำว่าอะไรครับอายุธเห็นไหมครับยุทธใช้ทอทงเป็นตัวสะกดไม่นับ กว่าถั่วจะสุกงาก็ไม่ ได้ ข้อ3ผิดตัวคำว่าอะไรครับผิดตัวคำว่าสังฆราชเห็นไหมครับใช้ชอช้างสะกด ข้อ4ผิดตรงว่ามังกรเห็นไหมครับใช้รอเรือสะกด ข้อ3ข้อ5ผิดตรงว่าช้างสารสารใช้รอเรือสะกด เพราะนั้นข้อไหนครับก็คือตอบข้อ2เอาละครับไหนๆโจทย์ข้อนี้เราก็ให้สำนวนมาแล้ว ลองแปลหน่อยซิมันแปลว่าอะไร กรุงศรีอยุธยาไม่สิ้นคนดีเนี่ยมันแปลว่าอะไรครับมันแปลว่า มันแปลว่าเรายังเชื่ออยู่ใช่ไหมครับว่าในสังคมเนี่ยยังมีคนดีหลงเหลืออยู่ อันนี้แปลว่าอะไรครับแปลว่าเชื่อว่า ใส่ไปด้วย เราเชื่อว่า ในสังคม ยังหลงเหลือ คนดีอยู่บ้าง กว่าถั่วจะสุกงาก็ไม่ แปลว่าอะไรครับลองนึกภาพเวลาเราพูดถึงข้อสอบสำนวนนะถ้าเกิดเราไม่รู้ว่ามันความหมายแปลว่าอะไรเนี่ยให้เราลองนึกภาพ กว่าถั่วมันจะสุกอ่ะ งาก็ไม่พอดีแสดงว่าอะไรครับ แสดงว่ากว่าที่เราจะได้อย่างหนึ่งเนี่ยเราจะเสียอีกอย่างไปถูกไหม มันแปลว่า กว่าจะสำเร็จ เราก็ เสีย งานอีกอย่างไป ง่ายๆเลย สอนหนังสือสังฆราชลองเดาครับ สอนหนังสือสังฆราชในอดีตเนี่ย พระสังฆราชนี่คือเป็นใคร เป็นหัวหน้าคณะสงฆ์ถูกไหม แล้วทำไมครับเมื่อก่อนเนี่ยเวลาเราจะเรียนหนังสือต้องเรียนในวัด แสดงว่าคนที่เป็นครูยุคแรกๆก็คือใครก็คือพระแล้วพระสังฆราชนี่คือหัวหน้าของพระอีกทีนึงแสดงว่าพระสังฆราชทำไมครับเป็นคนที่ มีความรู้เยอะมากแล้วเราไปสอนคนที่เขามีความรู้อยู่แล้วเนี่ย จะได้ไหมมันก็ไม่ได้ถูกไหมครับนี่แหละครับคำว่าสอนหนังสือสังฆราชก็แปลว่าสอนคนที่เขารู้อยู่แล้ว สอนคนที่รู้อยู่แล้ว หัวมังกุท้ายมังกร แปลว่าอะไรครับหัวมังกุท้ายมังกร ลองเดา หัวกับท้ายเหมือนกันไหม ไม่เหมือนถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นหัวมังกุท้ายมังกรแปลว่าอะไรครับ มันแปลว่า ถ้าดีทีเหลว ช้างสารงูเห่าข้าเก่าเมียรัก เขากำลังพูดถึงแล้วครับช้าง สาร งูเห่าข้าเก่าเมียรักเขาบอกอะไรครับ อันนี้คือ สิ่งที่เราไม่ควร ไว้ใจ อันนี้เป็นสำนวนเนาะแต่ข้อนี้เขาถามว่าตัวสะกดตรงตามมาตราทุกคำก็ตอบข้อ2เอาละครับข้อ4ครับ คำประพันธ์ต่อไปนี้มีอักษรนำกี่คำข้อนี้โจทย์ถามอักษรนำ อย่างที่บอกครับว่าเวลาพูดถึงอักษรนำมันมีทั้ง อนำ และ หอนำด้วย ห้ามลืมตรงนี้เด็ดขาดอันนี้ออกทุกปีปีละ1ข้อถามอักษรนำนี่แหละครับอาจจะให้มาเป็นข้อความหรืออาจจะให้มาเป็นคำประพันธ์แต่มันจะถามเรื่องอักษรนำตาลเฉาะเหมาะใจจริงรสเย็นยิ่งยิ่งเย็นใจคิดความยามพิสมัยหมายเหมือนจริงยิ่งอยากเห็น อักษรนำ เหมาะหนึ่ง อะไรครับ พิสมัยสอง หมายสามเหมือนสี่ อยาก ห้า เพราะฉะนั้นข้อนี้อักษรนำมีทั้งหมด5ครับ สำหรับใครที่ยังไม่ทันนะครับลองดูก่อนให้เวลาพอสสักครู่ ต่อไปครับ อักษรนำโจทย์ข้อนี้ถามว่าข้อไหนไม่มี เหมือนเดิม ดูข้อหนึ่งครับ มีไหม ทับทิมพริ้มตาตรูใส่จานดูดุดเม็ดพลอยเฮ้ยไม่มีว่ะเพราะนั้นข้อนี้ก็ตอบข้อหนึ่ง ข้อสองสุขแสงแดงจักย้อยนี่ไงเจอคำว่าหยา เจอคำว่าแหวน ข้อสามเจอทุเรียนเจียนตองปู เนื้อดีดูนี่ไงเหลือง เรืองพราย ข้อสี่เจอคำว่าเหมือนชวีใช่ไหมครับ สวาด ข้อห้าเจอคำว่าแสวง แล้วก็คำว่า หวานกับสนิท ข้อ6ครับข้อใดไม่มีเสียงสระประสมทบทวนนิดนึงครับสระประสม มีอะไรบ้างนะ มีสระ เอีย สระ เอือสระ อัวแต่อย่าลืมสระอัว มันเปลี่ยนรูปได้ มันจะเป็น วัวแบบนี้ก็ได้มันจะเป็นชวนแบบนี้ก็ได้เห็นไหมครับว่าสระอัวนะมีสองรูป รูปนี้กับรูปนี้ ต้องระวังให้ดี ข้อหนึ่งมีไหมนี่ไงด้วยสระอัว ข้อสองนี่คำว่าเถื่อน ข้อสาม จึงดำรัสตรัสสั่งขุนศรีวิชัยมีไหม ไม่เจอเนาะ ข้อสี่เจอไหมครับนี่ไงกระบวน ข้อห้าคำว่าเลือกคำว่าล้วน เพราะนั้นขอบข้อสามครับ ข้อ7กับข้อ8เอาละ ข้อ7กับข้อ8นี้ โจทย์ถามพยางค์คำเป็น กับพยางค์คำตายเหมือนที่บอกเมื่อกี้พยางค์คำเป็นคือพยางค์ที่สะกดด้วย นม ยวง ถ้าไม่มีตัวสะกด จะเป็นสระเสียง ยาว ส่วนพยางค์คำตายจะสะกดด้วย กบฏ ถ้าไม่มีตัวสะกดจะเป็นสระเสียงสั้น คำเป็น ตัว N คำตายตัว S จะได้ง่ายๆ มาลองดูครับ คำเป็นหรือตาย เอ้ยสระอำอ่ะ สระอำมันเป็นสระที่มีเสียงอะไรอยู่ด้วย เสียงมอม้าเป็นตัวสะกดใช่ไหมครับมอม้าอยู่ในกลุ่มนมยวงเพราะนั้นคำก็คือพยางค์คำ เป็น พังงองูเป็นเพยยอยักษ์เป็นหมายยอยักษ์เป็นถึงงองูเป็นถ้อย สะกดด้วยยอยักษ์คำเป็นคำเป็น อุปมาเราอ่านว่าอุปมาเพราะนั้นต้องแบ่งครับอุปมา อุปออุบออุป นี่เพราะนั้นอุปเป็นพยางค์ตายปะ ไม่มีตัวสะกดสระเสียงสั้นพยางค์ตายมาไม่มีตัวสะกดสระเสียงยาวพยางค์เป็น ที่กล่าวกระ กระ ไม่มีตัวสะกดสระเสียงสั้นพยางค์ตายทบ บอใบไม้ ตายเสียดดอเด็กตายสีไม่มีตัวสะกดสระเสียงยาว เป็นซึ่งเป็นมาเป็นจาก สะกดด้วยกอไก่ พยางค์ตายเหตุ หอเอดอเหตุ สะกดด้วยดอเด็ก พยางค์ตายการ สะกดด้วยอะไรครับ นอหนูเนาะเสียงนอหนูเพราะนั้นเป็นใน ในสะกดด้วยนะครับนอะยอใน มันคือเสียงยอยักษ์ วิ สระเสียงสั้นไม่มีตัวสะกดพยางค์ตาย ถี สระเสียงสั้นสระเสียงยาวไม่มีตัวสะกดสระเสียงยาวพยางค์เป็นชีเป็นวิท สะกดด้วยดอเด็กสะกดด้วยดอเด็ก ตายของ ไม่มีไม่มีตัวสะกดอ่ะ มีตัวสะกดคืององูถูกไหมครับงองูเจององูพยางค์เป็นคนเป็นรุ่นเป็นกรเป็นทีนี้เราก็นับ พยางค์เป็นมีทั้งหมด1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13เดี๋ยวนับก่อนเดี๋ยวเราจะนับพลาดเราทำถูกละแต่เราจะนับพลาดไม่ได้เอาใหม่1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21มีทั้งหมดอยู่21พยางค์คำเป็นมีทั้งหมด21พยางค์ พยางค์คำตายครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9มีอยู่9พยางค์ อันนี้คือแนวข้อสอบ และเทคนิคในการทำข้อสอบเรื่องเสียงในภาษาไทย เรื่องนี้ออกข้อสอบอยู่ประมาณ4ข้อ ไม่เกิน6แล้วออกเฉพาะโอเน็ตด้วยครับไม่ออกใน9สามัญเนาะเอาละเดี๋ยวเจอกันในบทต่อไปนะครับ